สุญญตาล้างสังสารวัตกันตลอดการนะสิ่งที่ไม่มีคอบมเข็โลกจากไม่เอาตัวไม่เอาเองทุกอย่างจากไม่เอาตัวไม่เอาเองทุกอย่างจากไม่ตัวไม่เองทุกอย่างจากไม่ตัวไม่เองทุกอย่างลูกจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองสิ่งที่ไม่มีคอาเขต มหาสุญญตาลางสังสวัสดิกันตลอดการตลอดการตลอดเวลาขอให้เต็มที่ไม่ใช่เวลาที่จะมากระเม็ดกระแมงมาเก๊กมากักอะไรแล้วในธาตุในขันในจิตในปัญญาในรูปในนามอะไรไม่ไม่ใช่เวลาที่จะมากักในสภาวะจิตสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะลูก ถึงเวลาที่ต้องสละแม้กระทั่งตัวสละเองแล้วเวลาที่จะต้องไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองแล้วลูกไม่ต้องมาเสด็จเสดายในชาติในขันในสภาวะจิตในสภาวะธรรมไม่ต้องมาเลี้ยงเพาะเลี้ยงภูมิถึงเวลาที่จะต้องสละแม้กระทั่งสละเองแ,แล้วลูกเวลาที่จะไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองแล้วดีๆ สิ่งที่ไม่มีขอบเขตทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองทุกอย่างจากไม่ตัวไม่เองให้มันสเสถียรกันไปกับสังสวัตตลอดเวลาหมดเวลาเสดายของแล้วลูกเสดายลูกเสดายนามเสดายสภาวะจิตเสดายสภาวะธรรม หมดเวลาเีไดแล้วหมดเวลาปฏิโทษแล้วหมดเวลาที่จะมาบำร,รักษาจิตหมดเวลาที่จะมารักษาทำามหมดเวลาที่มาจะเป็นวิชาเฝ้ายามแล้วลูกตัวอย่างจากสลาตัวสลาเองมันจึง่อยหมดจดตัวอย่างก็จากละตัวละเองจากสลาตัวสลาเอง มันจะได้คลายช่วยลดช่วยจบช่วยไปได้กันทุกสิ่งทุกอย่างลูกปเปิดให้เต็มที่ไม่ต้องมัวมาปริพอดอินทรียตนะอยู่แล้วลูกไม่ต้องเฝ้าไม่ใช่วิชาเฝ้ายาม,ม,มทุกอย่างจากสละตัวสละเองทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง เราไม่ไปเลยลูกทุกอย่างก็จักไม่เอาตัวไม่เอาเองสิ่งที่ไม่มีขอบเขตก็จักไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละถ้ามันยังเอาสภาวะจิตเอาสภาวะธรรมอยู่เอาอินทรีย์เอาวัยตนะอยู่เอาในตัวเอาเองอยู่มันก็ยังมีขอบมีเขตอยู่เรียกว่าขอบเขตแห่งอุปทานขอบเขตแห่งอุปทานนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่ไม่มีความขเนี่ยก็อยากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละลูกอยากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละทุกอย่างอยากไม่เอาตัวไม่เอาเองทุกอย่างเลยนะอยากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองปลายนั่นเต็มที่ลูกอายตนาสละอายตนาเองอินทรีสละอินทรีเองทุกอย่างก็จบสละตัวสละเอง หมดเวลารักษาของแล้วลูกหมดเวลารักษาพบรักษาภูมิแล้วหมดเวลารักษาจิตแล้วลูกมันไม่ใช่อะไรรักษาอะไรไม่ใช่วิชาเฝ้ายาม,มเวลาที่จะต้องสละแม้กระทั่งตัวสละตัวสละเองแล้วลูก เวลาที่จะต้องละแม้กระทั่งตัวละเองแล้วเวลาที่จะต้องสละแม้กระทั่งตัวสละเองแล้วลูกมันจะได้สลายความเป็นพพสลายความเป็นภูมิ นัสต ja ok ิสลายเพราะสลายพูมิเรื่อยสติสลายตัวนั้นสติเองเรื่อยลูกทุกอย่างก็จะไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปเลยลูก ือสิ่งที่ไม่มีขอาวเขตสถียรกันไปกับสังสวัสดตลอดการตลอดเวลาเนื้มหาสัญญาตานิทาล่างสังสวัสดิ์อยู่ตลอดเวลาวไม่เลือกว่าจะเป็นพุทธันดรก่อนพุทธันดรปิยบัลหรือว่าพุทธันธรนอนาคตอดลูกตลอดการตลอดเวลาเนื้อหาเดียวกัน มหาสุญญตานิพพา,างสังสวัตเนื้อหาเดียวกันหมดไม่ว่าจะเป็นพุทธันดรก่อนพุทธันดรปัจจุบันหรือว่าพุทธันดรในานาคขก็ตามทีีสิ่งที่ไม่มีขอบเขตทุกอย่างก็จากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองจากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองทุกอย่างก็จากสละแม้กระทั่งตัวสละเอง จะได้สลายความเป็นภบสลายความเป็นภูมิสลายความเป็นสังสวัตนั่นเอง เต็มพี่อย่าแก๊กอย่าก,กักไม่ใช่วิชาเฝ้ายามไม่ใช่จิตเฝ้าจิตไม่ใช่ทำเฝ้าทำไม่ใช่รู้เฝ้ารู้ไม่ใช่เห็นเฝ้าตัวเห็นอยู่ลูกถึงเวลาที่ต้องสละไม่กระทั่งตัวสละเองแล้วลูกถึงเวลาที่ต้องละไม่กระทั่งตัวละเองแล้ว เวลาที่จะต้องไหม้ไม่ก็ทั้งตัวไหม้เองลูกเราหมนไปทุกสิ่งทุกอย่างเาะน,นั้นดีๆนะสิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละลูกมันจึงไม่มีขอบเขตจากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละลูกมันจึงไม่มีขอบเขต มันนั้นไม่ได้มาอยู่แค่ติดแค่หลุดมันไม่ได้มาอยู่แค่เอาไม่เอาอะไรมันไม่ได้อยู่ไม่ไม่ได้มาอยู่แค่ดับหรือไม่ดับอะไรมันไม่ได้มาอยู่แค่นิพานหรือไม่นิพานอะไรลูกสิ่งที่ไม่มีความเขตเนี่ยทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองทุกอย่างก็จากไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง ไปมาอยู่แค่นิพพานหรือไม่นิพพาอนพาอ,อะไรมหาสุญญตานิพพาล้างสังรวัตตลอดการตลอดเวลาเนี่ยสิ่งที่ไม่มีขา่าบแคลกก็จากไม่เอาตรงไม่เอาเองนั่นแหละ อากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละทุกอย่างลูกจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละทุกอย่างจ <c oughs> ากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละลูก <c oughs> สิ่งที่ไม่มีขอบเขตกันตลอดเวลา ตลอดการไม่เกี่ยวกับความเป็นยุคความเป็นสมัยไหนทั้งนั้นเรียกว่าล่ลางมันทุกยุคล่างมันทุกสมัย <g ül> สิ่งที่ไม่มีขอผเดเพี่เรียกว่าตลอดเวลาตลอดการไม่เกี่ยวกับการไหนทั้งนั้นไม่เกี่ยวกับเวลาถ <g ül> นาไหนทั้งนั้นโลกเรียกว่าล่างมันทุกเวลาล่างมันทุกยุคทุกสมัย ล้างมาทุกการเวลาดีนะกระจากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่แหละโลกจากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองเนั่นแหละเรียกว่าไม่มีขอบเขตเปิดเต็มที่เ,เ,ทเพราะว่ามันมาจากสละตัวสละเองเนั่นแหละมันเลยเปิดเต็มที่ สภาพมันก็เล็กกายเป็นว่างล้างสังสวัสดเต็มที่รอดเงินไปนอยู่ที่มหากุณาเต็มที่ไหมลูกอยู่ตรงนี้ เต็มที่ไมกับสังสวัสดินะ์เนี่ยหรืออ้อยอะอยู่รู้จักอ้อยอะไหมล่ะแค่อ้อยอะอยู่แค่อ้อยเยอะอยู่สิ่งที่ไม่มีขอบเขตนะ่ม,ม,มันมันไม่หมดแต่แค่นี้แค่นะหรอกฮะ มันแค่อะไรไม่ได้เลยลูกมันไม่แค่อะไรเลยสิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันไม่ไม่แค่อะไรเลยไม่แค่นอกไม่แค่ในไม่แค่แคบไม่แค่กว้างไม่แค่ใกล้ไม่แค่ไกลมันไม่แค่อะไรเลยลูกสิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันลอยทุกแค่มันล้างทุกแค่แค่แคบก็ไม่แค่กว้างก็ไม่มันลอยลูก พึงก็ลอยเปิดเองสิ่งที่ไม่มีขอบเขตมันไม่ใช่มาแค่เปิดแค่ปิดแล้วก,ก็ปิดแล้วก,ก,ก,ก็เปิดเลยมันก็มาจากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละลูกสิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมาจากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองนั่นแหละลูกสิ่งที่ไม่มีขอบเขต พอไปยึดพอไปเอามันก็มีขอบมีแขกขึ้นมาเลยทันทีอยากตัวยึดจากตัวเอาอะนะเป็นพราอเป็นภูมทิทันที ทุอย่างก็จากสละตัวสละเองนี่มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องสละไม่ทั่ตัวสละเองมชสละอะไรด้วยถึงเวลาแล้วลูกที่จะต้องสละไม่ทั่ตัวสละเองไม่ใช่สละอะไรด้วยสละตรงต่อตัวสละนั่นแหละลูกสละตัวสละเองสละให้มันตรงต่อตัวสละนั่นแหละลูกเรียกว่าสละตัวสละเองทุกอย่าง ไม่เอาไงมันตรงตัว,ต,วตัวไม่เอาจริงๆลูกเรียกว่าไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละไม่ใช่ไม่เอาอะไร มหากรุณานุสติขึ้นมาล้างเรื่อยๆในงั้นในตัวที่เคยรักษาจิตมาเฝ้าจิตมาเฝ้าสภาวะ,าาวะจิตสภาวะธรรมมาก็เข้ามาครอบงามใหม่เหมือนเดิมเลวอยู่ในกะลครอบเหมือนเดิม วตั้งเอาเนี่ยมันเหมือนกับกะลาไปครอบเอาไว้นี่ยนะตัวบัโลกกะลาขึ้นมาครอบตวัวบัลโลกเองบัลโลกขึ้นมาครอบรงามในตวัวบัลโลกเองนัสเต้ก็เลยเลือ่อยโลกมหาปรนนัสเต้ ทุกอย่างก็จากไหมตัวไหมเองลูกไหมมันตรงกับตัวไหมเองดีๆจะได้ไหมอะไรลูกทุกอย่างจากไหมตัวไหมเองมันจะได้ไหมตรงตัวไหมหน่อยไม่ล้างไหมเองอย่างนี้ไหมสลายไหมเองไหมยุติไหมเองไม่ไม่เอาไหมเอง เป็นบัญญัติที่สะท้อนถึงการตัดตัวตัดเองยุติตัวยุติเองนะทุกอย่างก็จากไม่ตัวไมมเองเนี่ยลูกม,มันเป็นบัญญัติที่สะท้อนถึงตัดตัวตัดเองนะยุติตัวยุติเอง เปิดกว้างเลยลูกเปิดกว้างให้เต็มที่นอกในเสถียรกันไปเอออย่าไปมุ่งเข้าในมุ่งเข้า,ใน,ขาในมันคงกลายเป็นหลบในสิลูกเปิดไม่เอาเปิดอย่ามัวแต่ต้องตูมต้องบานดิทิ้งตูมทิ้งบานอย่างจากทิ้งตัวทิ้งเองลูกอย่ามัวแต่นอกอย่ามัวแต่ในสิทิ้งนอกทิงก้งใน ทุอย่างก็จากทิ้งตัวทิ้งเองลูกอย่ามัวแต่ในอย่ามัวแต่นอกพี่ทุอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองสระทั้งในสระทั้งนอกลูกไม่เอาทั้งนอกไม่เอาทั้งในมันไม่ใช่การเอาทั้งอีซีไม่ใช่การเอาทั้งอายตนาลูกทุอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองแล้วมันจะไม่ใช่การเอาทั้งอียีไม่ใช่ไม่ใช่การเอาทั้งอายตนาไปเอง นอกในจะเสถียนกันไปแบบไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองอยากไม่เอาตัวไม่เอาเองลูก <All S 2> ทุกอย่าง <everything. S 2> ทุกอย่าง <Everything. S 2> ทุกอย่าง everything. Everything. ทุกอย่างทุกอย่าง ี่สิ่งที่ไม่มีขอบเขตลูกแค่นี้แค่นี้อย่าแค่อย่าแค่นี้แต่แให้เต็มที่ลกกูก,ก,กทกอย่างากไม่เอาตัวไม่เอาเองสิ่งที่ไม่มีขอบเขตมันก็อยากไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่แหละลูกมันจะกระจายเป็นมหาสุญญตานิพพานล้าง,งสังสาวัตขึ้นมาขอให้เต็มที่ ดี๋ยวมันจะได้ทิ้งไอ้ตัวเสดายแค่เสดายทรงในสภาวะรูปนามกายจิตเนี่ยเข้าอยู่ทลองอยู่รักษาอยู่เนี่ยชาวเฝ้ายามเท่านั้นมันไม่กินชาตัสรู้ลูกทุกอย่างเลยลูกศักกาศักกา อยากไม่เอาตัวไม่เอาเองสิ่งที่ไม่มีผักเพลิลูกไปหลงแค่นี้แค่นั้นกันไปเองตัวแต่ไปหลงแค่อะไรกันไปเองหลงไปเองตัวจะหลงกันไปเองนี่ แค่บ้านมันหลงอยู่แค่เมื่อแค่สว่างมันไม่มีความเป็นมันจะหยาบไม่เอาตัวไม่เอาเองลูกหยากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองทั้งนั้นเลยนั้นรูกก็้องปล่มันเต็มที่เลไปเรื่อยหยาบไม่เอาตัวไม่เอาเองอย่าบ อย่ไม่ยึดแม้กระทั้งตัวม่ยึดเองสิ่งที่ไม่มีขอาเขตเนี่ยมันไม่ได้มาอยู่แค่ยึดแค่ไม่ยึดอะไรสิ่งที่ไม่มีขอาเขตเนี่ยเรียกว่ามหาสัญญตานิพพานสังสารวัตรลูกมันไม่ได้มาอยู่แค่ว่างแค่ไม่ว่างอะไรสิ่งที่ไม่มีขอาเขตเนี่ยมันไม่ได้มาอยู่แค่พ้นหรือไม่นค้นอารลูก เรกว่ามหาสุญญาตานิพพานทางววัตรกันตลอดการลูกไปหลงแค่นี้แค่นั้นกันไปเองไปหลงแค่สิไปหลงแค่หลุดก,กันไปเองสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับสิ่ไม่เกี่ยวกันหลุดลูกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างลูกไปหลงแค่ว่างไม่ว่างกันไปเอง นิพพานที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งนิพพานเองลลกไปหลงอยู่แค่นิพพานไม่นิพพานเป็นเองนิพพานที่มันไม่เอาแม้กระทั่งนิพพานเองทุกัมแต่ไปหลงอยู่แค่นิพพานไม่นิพพานกันไป็เองเลยไม่รู้จักเนื้อหาแห่งมหากุนาของจริงแล้ว่าเป็นยังไง

อย่างเลยลูกก็าจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละไม่ใช่มาอยู่แค่ยึดไม่ยึดอะไรที่ไม่มีความแผลลกมันไม่ใช่แค่ยึดแค่ไม่ยึดมันไม่ใช่แค่อะไรเลย จากไม่ตัวไม่เองลูกจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองโน้สติล้างล้างแค่นะไปเรื่อยๆแค่น,นี้แค่นั้นเนะี่ยสตีล้างไปเรื่อยๆอยมันแค่อะไรคุณอย่างก็จับทิ้งตัวทิ้งเองแล้วลูกเราแค่ทิท้งไม่ทิ้งอะไร มหากรณนนุสตีดีจะได้ไม่มัวแต่เป็นพวกเป็นภูมิัวแต่แค่กายแค่จิตัมแต่แค่รู้ไม่รู้แค่เห็นไม่เห็นัวแต่แค่นิ่งไม่นิ่งใช้ไม่เฉยัมแต่แค่อะไรลูก อย่างก็จากไม่ตัวไมเองไมล้างไมเองไม่ใช่แค่ไม่ไม่ไม่ตัวอย่างก็จากไม่เอาไม่กระทั่งตัวไม่เอาเองไม่ใช่แค่ไม่เอาหรือไม,ไม่เอาไม่ใช so ่แค่เอาแค่ไม่เอาสิ่งที่ไม่มีความเขตรูปมันไม่ใช่แค่ติดแค่หลุด มหาสุญญตานิพพาน้างพรวรูปมันไม่ใช่แค่นิพพานมันยังไม่ไม่ใช่แค่สุญญตามสิ่งที่ไม่มีฝากเขตมันไม่ใช่แค่ว่างแค่ไม่ว่างพอยางก็จะทิ้งตัวทิ้งเองนั่นแหละจากสละตัวสละเองนั่นแหละไม่ใช่สละอะไรจากทิ้งตัวทิ้งเองนั่นแหละไม่ใช่ไปทิ้งอะไร ปลดล็อกทุกอย่างอะไรที inside, ่มันล็อกล็อกล็อกเอาไว้ตัวกระหนดมันล็อกล็อกเไว้ปลดล็อกทุกอย่างลูกเยี่ยมเลยกลายเป็นคลายช่วยหลุดช่วยกันทั้งสองวัดเลย